สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ป้าเล็กมาเจอกับทุกๆคนที่สวนไผ่มีสุขนะคะ วันนี้ป้าเล็กมีเรื่องราวดีๆของการนำกิ่งไผ่ที่เหลือใช้นะคะ ใบไผ่ แล้วก็ลำไผ่ มา มาย่อยค่ะ มาแปรรูปเป็นปุ๋ย เป็นวัสดุคลุมดิน ลำไผ่แบบนี้นะคะ ใบไผ่ แล้วก็กิ่งไผ่ เอาไปใส่เครื่องย่อยที่เราผลิตเองในสวนค่ะ วันนี้ป้าเล็กจะมาคุยให้ฟังนะคะว่าถ้าเรานำวัสดุคลุมดินที่เป็นใบไผ่สับกิ่งไผ่สับไปคลุมดิน เราจะได้วัสดุคลุมดินที่แตกต่างจากที่เราเคยใช้ยังไงนะคะ ในใบไผ่มีสารซิลิก้าค่ะ ซิลิก้าจะช่วยให้พืชต้านทานความแห้งแล้งได้สูงขึ้น แล้วก็ยังช่วยดูดซับดูดธาตุอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงเพิ่มคลอโรฟิลล์ให้กับพืชค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กจะพาไปดูนะคะ ขั้นตอนการย่อยกิ่งไผ่ เพื่อเอามาทำวัสดุคลุมดิน มาทำปุ๋ยใช้ในสวนค่ะ เดี๋ยวตามป้าเล็กไปดูนะคะในใบไผ่สับ กิ่งไผ่สับ อุดมไปด้วยซิลิก้าค่ะ ซิลิก้าช่วยให้พืชทนทานต่อความแห้งแล้งได้มากขึ้น และช่วยให้พืชดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ช่วยสังเคราะห์แสง แค่นี้เพียงพอไหมคะ ที่จะเอาเป็นวัสดุคลุมดินให้กับต้นพืชของเรา อันนี้ที่สวนไผ่มีสุขเราใช้ ตอนนี้เราใช้เป็นปุ๋ย เรามาทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ เราจะเอากิ่งไผ่สับ ใบไผ่สับ ไปหมักกับปุ๋ย เอ่อ ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็น้ำหมัก หมักทิ้งไว้ สองหรือสามเดือน ก็จะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพมากๆค่ะ เราเอามาใส่ต้นไม้ เราใช้ปุ๋ยที่ผลิตเองค่ะ ในสวน ลดต้นทุนค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยราคาแพงขึ้น สำหรับใครที่อยากมีความสุขแบบง่ายๆ สไตล์สวนไผ่มีสุขนะคะ ป้าเล็กอยากให้ทุกคนลองเปิดใจ ลองปลูกไผ่ค่ะ ไผ่มีดีมากกว่าที่คิด ง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้ป้าเล็กนั่งอยู่ในสวนไผ่มีสุข นั่งอยู่ใต้ต้นไผ่ ลมพัดผ่าน อากาศจะเย็นสดชื่น สัมผัสได้ถึงแบบสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดค่ะ มันจะโล่ง มันจะมีความสุข มันจะปลอดโปร่ง แค่คุณมีต้นไผ่อยู่ที่บ้านนะคะ ต้นไผ่จะให้ออกซิเจนกับเรามากกว่าพืชอื่นๆถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไผ่สามารถจะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าพืชอื่นๆถึง ห้า เท่าเลยทีเดียว ดีขนาดนี้ สนใจปลูกไผ่กันแล้วหรือยังคะ หาซื้อไผ่ไปปลูกค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขง่ายๆ เป็นแบบไหน เป็นยังไง ที่ป้าเล็กนั่งอยู่นะคะ ลมเย็นมาก บรรยากาศสดชื่น อยากมีความสุขแบบนี้ สุขง่ายๆ ความสุขที่แบบ หายใจได้เต็มปอด ปลูกไผ่กันเลยค่ะ หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขได้ความรู้ ไปกับสวนไผ่มีสุขนะคะ เหมือนที่พวกเรามีค่ะ ครอบครัวสวนไผ่มีสุข เรามีความสุขจากการปลูกไผ่ เราก็เลยตั้งชื่อกลุ่มของพวกเราว่า ไผ่มีสุข วิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุขจากการปลูกไผ่เหมือนกันค่ะ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ป้าเล็กต้องลาทุกคนไปก่อน ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวนไผ่มีสุขค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะป้าเล็กลาไปก่อนค่ะ